เขาจะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์ สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้อาจารย์แม่เข้ามา random มาดูซิว่าเขาคนนั้นคนในใจของคุณนะคะ จะเอายังไงต่อกับความสัมพันธ์นะคะ ขอเป็นกรณีคนที่มีเรื่องกระทบกระทั่งหรือมีปัญหากันนะคะ เอาละอาจารย์ขอน้อมกราบครูบาอาจารย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์วันนี้นะคะ ให้ท่านช่วยเปิดดวงชะตาเป็นไพ่ random โดยภาพรวมอาจจะตรงและไม่ตรงกับ ใครนะคะ ทุกคนนะคะลูกๆนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าวันนี้เนี่ยไพ่ Oracle Love Is จะออกมาในพลังงาน Energy อะไรนะคะ เขาจะเอายังไงกับความสัมพันธ์เนาะ เดี๋ยวเรามาดูกัน ดูใต้สำรับซิเขาจะเอายังไง จะมีการเดินทางมานะคะ เออ จะมีเกณฑ์การเดินทางมาหาคุณนะ ความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะ ถามว่าเขาจะเอายังไง จะมีเกณฑ์การเดินทางมานะคะ เออ อาจจะโยกย้ายมาหาคุณ มาอยู่กับคุณ หรือเดินทางมาหาคุณเลยนะคะ มาดูซิยังไงต่อ อ่า ขึ้นมาอีกแล้ว ยังไงเขาก็จะเดินทางมาหาคุณนะคะ เรื่องราววุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ อืม โอ้โห ความสัมพันธ์คุณอาจจะโดนใส่ร้ายอะไรบางอย่าง โดนยุยงปลุกปั่นอะไรบางอย่างด้วยนะเนี่ย เออ นะคะ คุณกับเขานะคะ เหมือนกับว่า ตอนนี้เนี่ยพยายามนะคะ ที่จะ เอ่อ เหมือนเขาเนี่ยนะคะ รู้แหละว่าตอนนี้มีปัญหา แล้วก็เป็นช่วงที่ เอ่อ สับสนวุ่นวายนะคะ ถามว่าเขาคิดยังไงในตอนนี้ เหมือนเขาจะพยายามใช้ เอ่อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือการขอพรนะคะ เพื่อที่จะสงบความวุ่นวายในใจของเขานะคะ แล้วก็เตรียมตัวที่จะเดินทางมาพบคุณนะคะ เนี่ยมาหาคุณนะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงในตอนนี้ดูเหมือนว่าระหว่างความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยอาจจะถูกยุยงปลุกปั่นอะไรบางอย่างมาด้วยนะ จะมีในเรื่องของปัญหาทางเรื่องทางด้านการเงินนะคะ เรื่องหนี้สินหรือสิ่งที่ต้องรับผิดชอบนะคะ แต่เขามีความรู้สึกดีให้กับคุณนะ เออ อาจจะมีเรื่องเงินทองเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ อาจจะมีบุคคลที่สาม สี่เข้ามาในความสัมพันธ์มาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาด้วยนะ แต่ยังไงเดี๋ยวเขาจะกลับเข้ามาพิชิตใจคุณนะคะ เขาอยากจะเร่งพัฒนาความสัมพันธ์ให้ความสัมพันธ์นี้ชัดเจน ถึงแม้ว่าตอนนี้เขาจะนิ่งเงียบไปนะคะ แต่เดี๋ยวนะคะ ถึงเวลานะคะ เขาก็จะกลับมานะ เออ กลับมากระชับความสัมพันธ์นะคะ ให้ความสัมพันธ์เนี่ยมันรักกันแน่นแฟ้นมากขึ้นนะคะ คุณกับเขานะคะจะได้เจอกัน จะได้ผ่อนคลาย จะได้รีแลกซ์นะคะ เออ ความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไงแล้วถึงแม้ว่าตอนนี้อาจจะดูเสี่ยงสักหน่อยนึง ว่าจะไปต่อกันหรือเปล่า หรือเขาจะเอายังไง แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เดี๋ยวเขาจะกลับมาอยู่ด้วยกันกับลูกๆนะคะ เออ เดี๋ยวเขาจะเดินทางมาแล้วก็จะมีเกณฑ์การปรับความเข้าใจกันนะ เพราะฉะนั้นลูกๆอย่าเพิ่ง move on นะ เพราะเขาเนี่ยจะกลับมาเริ่มต้นความสัมพันธ์ดีๆกับลูกๆ เริ่มต้นความรู้สึกดีๆกับลูกๆใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ เอาละ ใครสนใจดูดวงส่วนตัวจิ้มลิงก์ได้ที่หน้าโปรไฟล์เลยนะคะ จ้า สวัสดีค่ะ